สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Thai Farm Free นะคะ เป็นเกมฝีมือคนไทยนะคะคุณผู้ชม เกมนี้เราแนะนำให้เล่นเลยนะคะ เป็นเกมที่เพลิดเพลินมากเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะคุณผู้ชม ที่เขาก็จะมีคำเตือนบอกด้วยนะคะคุณผู้ชม ดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีเจ้าหลานชายที่ลุงเรียกมาวันนี้ เนื่องจากลุงมีธุระที่ต่างจังหวัด ซึ่งลุงจะไปนานประมาณสามเดือน ระหว่างนี้ลุงอยากให้เองช่วยดูแลบ้านและสวนของลุงหน่อยนะ ลุงได้เก็บคู่มือการทำเกษตรไว้ในบ้านแล้ว ถ้าเองติดขัดขึ้นมาก็ให้อ่านคู่มือนะ แล้วก็อย่าลืมทำบุญแบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่นด้วยล่ะ แถวนี้คนกันเองทั้งนั้นลุงไปแล้วนะ ตรงตู้นี่ก็คือวิธีการเล่นนะคะ อันนี้ก็คือคู่มือนะคะคุณผู้ชมที่ลุงบอกไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือการเลี้ยงไก่นะคะ จะต้องให้อาหารไก่ที่ช่องให้อาหาร ซึ่งมีทั้งหมดสี่ช่องนะคะคุณผู้ชม ซึ่งไก่จะออกไข่วันต่อวันนะคะ ส่วนปลานี่ก็ คือ เมื่อให้อาหารไก่มูลไก่ก็จะลงไปให้ปลากินนะคะ อันนี้ก็จะมีคู่มือบอกทุกอย่าง ส่วนนี้ก็เป็นที่เก็บอาหาร ส่วนนี้ก็คือเข้านอนนะคะ ก็จะมีเขียนว่าบันทึกแล้วก็เข้านอน นี่นะคะ พระเดินมาแล้วนะคะ ถ้าเราใส่บาตรเราก็กดที่ตัวพระเลยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีของใส่นะคะ กดเสร็จสิ้นการตักบาตรไปก่อน อายุวันโนสุขังพลัง เดี๋ยวเราไปปลูกผักกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมกดที่แปลงเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพแปลงเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือมีเมล็ดอย่างละสี่เมล็ดนะคะคุณผู้ชม เราจะต้องใช้จอบขุดดินก่อนนะคะ ขุดเลยนะคะคุณผู้ชม ขุดเสร็จแล้วเราก็หว่านเมล็ดกันเลยนะคะ หว่านให้หมดเลย มีอย่างละสีก็พอดีแปลงเลยนะคะทุกคน หว่านเสร็จแล้วเราก็รดน้ำเลยนะคะ ปุ๋ยน่าจะใส่หลังรดน้ำนะคะ รดน้ำเลยนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ นี่นะคะ ปุ๋ยใส่เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกจากแปลงผักกันดีกว่านะคะคุณผู้ชม มาบ้านนี้นะคะ บ้านของไก่ให้อาหารไก่ที่ช่องนี้นะคะ อ๋อ ตอนนี้ตัวละครเหนื่อยแล้วนะคะคุณผู้ชม อ่า น่าจะต้องให้นอนหรือเปล่า อันนี้ปอปลานะคะ อยู่ใต้หลังคาบ้านพอดีเลยนะคะคุณผู้ชม และนี่ก็คือสวนนะคะ ต้องรดน้ำนะคะคุณผู้ชม รดน้ำเลยนะคะ จะต้องรดน้ำสวนทุกๆวันนะคะ โอ้ตอนนี้เราป่วยแล้วนะคะคุณผู้ชม อ่า คงต้องไปนอนนะคะ เข้านอนเลยนะคะ ก็ยังไม่หายป่วยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วก็ไปที่ชุมชนกันดีกว่านะคะ เวลาเราป่วยเราจะต้องกินอาหารนะคะคุณผู้ชม หรือไม่ก็หาหมอเลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปที่ เอ่อ โรงพยาบาลกันจะดีกว่านะคะ กดตกลงเลยนะคะคุณผู้ชม เขาก็จะให้เราพักนะคะ เสร็จแล้วมันก็หายเป็นปกติออกจากบ้านกันเลยนะคะคุณผู้ชม เราไปรดน้ำผักกันดีกว่านะคะ รดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปให้อาหารไก่นะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ให้มา วันที่สามนะคะคุณผู้ชมก็คือเราต้องพักหนึ่งวันนะคะ เนี่ยค่ะ อ๋อ กดผิดนะคะ ใส่อาหารไก่ ส่วนไข่แล้วก็ต้องเปิดตะกร้าก่อนนะคะคุณผู้ชม เราต้องเอาไข่ใส่ในช่องตะกร้านะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ซองสีฟ้าๆนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราออกจากเรากันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไป อ่า นี่ขายผักนะคะ ที่นี่ ร้านนี้เป็นร้านขายผักนะคะ ส่วนไข่นี้จะได้สักกี่บาท สิบห้าบาทนะคะคุณผู้ชม ตังเราก็อยู่ข้างล่างรูปหัวใจนี่นะคะ ที่เป็นพลังงานของเรานะคะคุณผู้ชม ทางขวามือนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือโรงพยาบาลนะคะคุณผู้ชม เราสามารถมาตรวจสุขภาพได้ ส่วนอันนี้ก็คือร้านขายผักนะคะ เมล็ดผักก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้ามีเพิ่มแล้วก็คงเพิ่มให้เรานะคะ ส่วนนี้ร้านขายปุ๋ย สามบาทนะคะคุณผู้ชม ถุงละสามบาทนะคะ ส่วนอันนี้ร้านอาหารจานละ ยี่สิบห้าบาทนะคะคุณผู้ชม ตกลงซื้อ ส่วนอันนี้ก็จานละยี่สิบบาทนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราจะซื้อก็แค่กดตกลงซื้อนะคะ ส่วนอันนี้จานละสิบห้าบาทนะคะ ส่วนอันนี้มีขนมกรอบแกรบด้วยนะคะคุณผู้ชม ถุงละยี่สิบ ส่วนน้ำแก้วละสิบบาทนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราออกจากชุมชนกลับบ้านกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ เอาเข้าบ้านกันแล้วก็นอนเลยนะคะคุณผู้ชม จะได้ไปวันพรุ่งนี้เร็วๆนะคะ เรามาใส่บาตรกันนะคะคุณผู้ชม กดที่ตัวพระเลย กดที่ตะกร้านะคะ นี่เรามีไข่สามฟองพอดีใส่เลยนะคะ กดเสร็จสิ้นตักบาตรเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็รอให้พระให้พรกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปรดน้ำกันดีกว่านะคะทุกคน วันนี้ก็วันที่ห้าแล้วนะคะ พระก็ยังไม่ เอ่อ ให้ผลผลิตกับเราเลยนะคะ ทุกคน คงต้องรออีกนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารไก่กันดีกว่า เก็บไข่ก่อนเลยนะคะทุกคน เก็บไข่เสร็จแล้วเราก็ให้อาหารไก่กันดีกว่า ตอนนี้อาหารไก่ก็เหลือแปดถุงแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณอีกสองวันนะคะทุกคน ตัวนี้ป้าก็ไม่เห็นลอยมาเลยนะคะ เอ่อ เราไม่ได้รดน้ำนานเลยนะคะ ที่สวนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารดเสร็จแล้วเราไปเข้านอนกันดีกว่านะคะทุกคน เข้านอนเลย เช้าวันที่หกแล้วนะคะ ออกจากบ้านกัน วันนี้เรามีใครทำบุญเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็ใส่บาตรทำบุญไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเรามีผักเราก็ใส่ผักก็ได้ หรือใส่ของที่สามารถกินได้ก็ได้นะคะทุกคน การใช้ชีวิตในเกมนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ง่ายๆนะคะเข้าใจง่ายด้วย ตื่นมาก็ใส่บาตรรดน้ำผักนะคะแล้วก็ให้อาหารไก่เก็บไข่นะคะแล้วก็รดน้ำในสวนด้วยนะคะคุณผู้ชมเสร็จแล้วเราจะไปที่ชุมชนก็ได้นะคะ หรือไปซื้อของขายของอะไรที่นั่นก็ได้นะคะคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็เข้านอนแล้วก็เปลี่ยนวันไปนะคะ เป็นเกมที่ง่ายๆนะคะทุกคน ก็ทำวนอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะคะ ถ้าใครชอบเกมที่เล่นเพลินๆแบบนี้นะคะที่ไม่มีอะไรมากนะคะคุณผู้ชม ก็สามารถไปหาดาวน์โหลดได้เลยนะคะ มีให้ดาวน์โหลดทุกที่เลยนะคะคุณผู้ชม เราลืมใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ในสวนนะคะคุณผู้ชมใส่ก่อนนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยก็หมดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราออกไปไปที่ชุมชนนะคะไปซื้อปุ๋ยกันดีกว่า ถุงละสามบาทเลยนะคะคุณผู้ชม ซื้อมาเลยนะคะ กลับฟาร์มแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยให้เสร็จเลยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ตัวละครของเราก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ เหนื่อยอีกแล้วเราก็ต้องกลับไปที่ชุมชนไปซื้ออาหารให้ตัวละครกินนะคะ นี่นะคะ สิบห้าบาท ตังก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ เอามาให้ตัวละครอย่างนี้นะคะเขาก็จะกิน ซื้อเสร็จแล้วก็เอาชาม ที่เรา ซื้อนี่นะคะเอามาใส่ที่ตัวละครหรือจะเก็บไว้ที่ช่องในกระเป๋าก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาของที่เราซื้อเนี่ยไปใส่ในฝาชีที่บ้านได้เลยนะคะคุณผู้ชม เรามาขายของกันนะคะทุกคนขายไข่เลยนะคะ สิบห้าบาทอย่างน้อยก็ได้ตังมานี่สามสิบบาทแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราซื้อปุ๋ยเพิ่มด้วยนะคะ ไปค่ะเรากลับฟาร์มกัน นอนเลยนะคะทุกคน เช้าวันที่เจ็ดแล้วนะคะไปค่ะเราออกไปทำกิจวัตรประจำวันกันนะคะ เรามาดูผักเรานะคะคุณผู้ชม เหมือนจะโตขึ้นแล้วนะคะโอ้สามารถเก็บได้แล้วนะคะคุณทุกคน เก็บเลยนะคะนี่เราก็จะได้สี่ผลนะคะ ส่วนอันนี้ก็เก็บได้อ๋อเก็บได้ตั้งนานแล้วนะคะ โอเค เรารดน้ำแปลงที่เหลือกันเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อเมล็ดเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะได้เอามาปลูก พอจะไปก็ให้อาหารไก่ก่อน ตอนนี้ช่องกระเป๋าเราเต็มแล้วนะคะ ให้อาหารไก่ไปก่อนนะคะทุกคน อาหารไก่ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อ ก่อนไปก็ขอรดน้ำก่อนนะคะทุกคน รดน้ำต้นไม้ในสวนนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราไปที่ชุมชนไปขายผักกัน เราจะได้เอาเงินที่เราขายมาซื้อของที่เราต้องการนะคะทุกคน ขายผักนี่ที่เราเก็บมาเลยนะคะ อ๋อ นี่ได้ตั้งยี่สิบบาท ส่วนอันนี้แค่สิบบาทเองนะคะ ขายสิบห้าบาทนะคะทุกคน นี่นะคะ ขายสิบห้าบาท ก็ขายให้หมดเลยนะคะ เราจะได้เอาเงินตรงนี้ไปลงทุนนะคะทุกคน วันนี้เราขายของทั้งหมดก็ได้เงินมาเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อผักเพิ่มกัน อันนี้ถุงละห้าบาท โอเคละ ถุงละห้าบาท หนึ่งเมล็ดก็ห้าบาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราซื้อไปสักห้าเมล็ด ส่วนฟักทองเราก็ซื้อไปสักห้าเมล็ดเหมือนกันนะคะทุกคน ตอนนี้ขาดอยู่สองแปลงนะคะ โอเค อ๋อ เราลืมอาหารไก่นะคะทุกคน ซื้ออาหารไก่ก่อน พอถุงละห้าบาทนะคะ อาหารไก่ ซื้อไปสักแปดนะคะ ก็จะได้ประมาณนะ สี่วันนะคะทุกคน ซื้อปุ๋ยไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มปลูกผักกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ตัวละครก็เหนื่อยแล้วนะคะ พลังงานจะหมดแล้วนะคะทุกคน เริ่มจะป่วยแล้วนะคะ เรากินของที่มีอยู่ดีกว่า อ้าว ป่วยเลยนะคะทุกคน เอ่อ ไปหาหมอก่อนนะ สถานีอนามัยไม่เปิดนะคะทุกคน ร้านอาหารก็ปิดนะคะ ตอนนี้การป่วยป่วยหนักเลยนะคะทุกคน เข้านอนรอ ก็ยังป่วยอยู่นะคะทุกคน วันที่แปดแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านคู่มือกันนะคะทุกคน เพื่อจะช่วยได้นะคะ นี่การกินอาหารและก็การป่วยนะคะ ให้พลังงานของเราหน้าถัดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสป่วยได้ หลอดพลังงานจะเป็นสีม่วงนะคะ อ๋อ ต้องกินอันนี้นะคะทุกคน ฟ้าทะลายโจร กับอาการป่วยของเราแต่เราขายไปหมดแล้วนะคะ เสียดายจริงๆนะคะ ทุกคนเราคงจะต้องไปหาหมออย่างเดียวเลยนะคะ แต่ตอนนี้หมอก็ยังไม่เปิดร้านเลยนะคะ อ๋อนี่ไงคะ กดตกลงเลยนะคะทุกคน เราคงจะต้องมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลบ่อยๆนะคะ คงจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะทุกคน เราออกไปข้างนอกกันดีกว่านะคะ วันนี้เราไม่น่าจะมีของใส่บาตรนะคะทุกคน จริงด้วยนะคะ เสร็จสิ้นเลยนะคะ เราไปรดน้ำกันดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่มีผักอะไรที่สามารถเก็บได้นะคะ คงต้องใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน เรามาดูไก่ของเรากันดีกว่านะคะ เราไม่ได้ให้อาหารเลยนะคะทุกคน ให้อาหารไก่กัน รดน้ำต้นไม้ในสวนด้วยนะคะ ต้นไม้ในสวนก็น่าจะใช้เวลานานกว่าผักนะคะ ที่จะออกผลผลิตให้เรา คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการป่วยของตัวละครนะคะ เพราะว่าตัวละครทำงานหนักนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย